ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Honda Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ scooter ระดับพรีเมียมที่มาพร้อมกับดีไซน์ ล้ำสมัย สมรรถนะยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางไกล Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็สามารถตอบสนองได้อย่างลงตัว Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี แบบ สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด ประมาณ ห้าสิบแปด แรงม้า และแรงบิด หกสิบเก้า นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ DCT Dual Clutch Transmission ที่สามารถเลือกขับขี่ได้ทั้งแบบอัตโนมัติและแมนนวลให้ความรู้สึกสนุกสนานในการควบคุม และยังเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ดีไซน์ของ Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ โดดเด่น ด้วยไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดที่ดูสปอร์ตและทันสมัย หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Honda RoadSync ซึ่งช่วยให้สามารถดูแผนที่รับสายโทรศัพท์หรือควบคุมเพลงได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสียงด้วยเสียง Voice Control ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น โครงสร้างของตัวรถใช้เฟรมเหล็กแบบท่อให้ความแข็งแรง และการทรงตัวที่ดีระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบโช้คคอหัวกลับ Upside Down Fork และด้านหลังแบบ Pro Link ที่สามารถซับแรงกระแทกได้ออย ห้างยอดเยี่ยมทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้ต้องเผชิญกับสภาพถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ โดยใช้ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ สอง ช่องช่วยให้การเบรกมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉิน และยังมีระบบ เอช ที ซี Honda Selectable Torque Control ป้องกันล้อหมุนฟรีเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ในทุกสภาพถนนพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะมีความจุประมาณ ยี่สิบสอง ลิตรเพียงพอสำหรับเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบหนึ่งใบ และยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับการขับขี่ระยะไกลได้ โดยไม่เมื่อยล้าและท่านั่งที่สะดวกสบายทั้งสำหรับผู้ขับขี่ และผู้โดยสาร นอกจากสมรรถนะและดีไซน์ที่โดดเด่น Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังใส่ใจในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่ และกำลังแรงสีของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายสีเช่นน้ำเงินด้าน เทาเมทัลลิก ดำด้านและขาวมุกตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ ทั้งสปอร์ตหรูหราหรือเรียบเท่ หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ทั้งแรงเท่ล้ำ และใช้งานได้หลากหลาย Honda Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด ด้วยความสมบูรณ์แบบทั้งด้านและดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ